เป็นครีมขัดรองเท้าที่ใช้ซ้ำไม่รู้กี่รอบแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูที่พ่อเร็ว
ลงมาโดน
ไหนอยู่ไหน อยู่ข้างนอก ไปเอาไป ไปเอาไป
เอาไป
เออ ไปเอาไป ให้พี่เกดเอาให้ไป ไม่ มานี่ มานี่ มานี่ก่อน มานี่ก่อน มาอยู่กับพ่อ เดี๋ยวเกดไปเอาให้ มานี่
เอาอะไรอ่ะ
มา มามน้องไง มานี่ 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 มาเอากับเกด มาดูดิ มาดูดิ นี่เกดเล่นอะไรดูดิ มาดูนี่เร็ว เกดเล่นอะไรเร็ว เร็ว <laughs> นี่ไง ดูดิ ดูดิ มาดูดิ เกดเล่นอะไร ดูดิ มาดูดิ มานี่ มานี่ เร็ว มาสวัสดีทักทายเร็ว มานี่ นี่ เกดมายัง เกดมายัง มานี่ ไหนเกดมาแล้ว เกดมาแล้ว เกดมาแล้ว โอเค ปิดไว้ เออ มา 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 เออ มา นอนลง เออ นอนกินน้ำ
เขาทำอะไรอ่ะ
ไลฟ์สด
กดสิ
กดแล้ว
ถ่ายแล้วใช่ไหมตัวเนี้ย
ถ่ายแล้ว ยังมีคนดูเลย มันก็ยาวเลย
ที่มามาบอลหน่อย เจ้า
โอ้
มาที่คอตู
เออ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมสองท่านนะครับ ทักทายไลฟ์สดกันรอบเย็นนะครับ เข้ามาแล้วก็ทักทายนะครับ สวัสดีสองท่านด้วยนะครับ สวัสดียามเย็นนะครับ ทุกท่าน เวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับ ก็เป็นครั้งแรกในการไลฟ์สดของผมนะ แต่ปกติผมก็ไม่ได้ไลฟ์สดใน YouTube ไม่เคยไลฟ์สดสักทีนะครับเนาะ ก็มาลองไลฟ์สดดูว่าจะมีท่านผู้ชมมาชมแล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันหรือเปล่านะครับเนาะ แป๊บนึงนะ ขอเช็คสัญญาณภาพและเสียงนะครับ ภาพและเสียงชัดเจนไหมเอ่ย สวัสดีนะครับ สวัสดีห้าท่านนะครับ ผมก็ไม่เคยไลฟ์สดในช่องนี้สักทีเนาะ ก็มาลองไลฟ์ครั้งแรกนะครับ นะ ไม่รู้ว่าทำยังไงบ้างนะ สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณป่าบอลครับ สวัสดีครับผม สวัสดีป่าบอลนะครับ นะ ก็ผมก็เพิ่งไลฟ์สดครั้งแรกคุณพี่ป่าบอลนะครับ ก็ไม่เคยไลฟ์สดในช่องแดงสักทีเลย บอกตรงนะ มีแต่ลงคลิปอย่างเดียวนะครับเนาะ มีแต่ลงคลิปอย่างเดียว ก็เป็นวันนี้วันแรกนะครับ เพิ่งไลฟ์สดนะครับเนาะ สวัสดีคุณพี่ป่าบอลด้วยนะครับเนาะ ผมชื่อต้อมครับ ผมชื่อต้อมนะครับเนาะ ผมชื่อต้อมนะครับ สวัสดีคุณพี่นิพนธ์นะครับเนาะ นะ พี่นิพนธ์ไหม ถูกไหม สวัสดีพี่นิพนธ์นะครับ สวัสดีนะครับ คุณพี่สัน พี่สันสวัสดีครับผม นะครับ พี่กบ สวัสดีครับ สวัสดีพี่กบนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่กบ พี่รูปกดติดตามที่เรียว โอ้ ครับผม พี่กบ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ ทุกท่านนะครับเนาะ ก็นะ ก็มาทักทายพี่ๆ ทุกท่านนะครับ ในช่องนี้เนาะ นะครับ ผมก็เพิ่งจะเริ่มสร้างช่องแดงนี้ก็ได้ไม่นานนะครับ ก็ขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาคอยติดตามผลงานคลิปของทีมงานผมนะครับ คลิปของผมกับไอ้น้องอั๋นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งคลิปสั้น แล้วก็คลิปวิดีโอเนาะ ทุกท่านขอบคุณมากๆ นะครับ นะครับ ทักทายรอบเย็นเนาะ ผมก็เพิ่งจะเปิดไลฟ์ ก็ทีแรกว่าจะไลฟ์ดีไหมเนาะ เพราะว่าเราไม่เคยไลฟ์ช่องนี้ไง กลัวไม่มีคนเข้ามาดูนะฮะเนาะ เพราะว่าเราไม่ใช่คนเด่นคนดังไง ก็เลยไม่กล้าไลฟ์นะฮะเนาะ ผมชื่อต้อมนะครับคุณพี่นะครับ สวัสดีทักทายนะครับ พี่ชอบเล่นเกมอะไรมากที่สุดครับ ชอบเล่นเกมอะไร <laughs> ตอนนี้ผมมีเกมในที่ผมเล่นอยู่นะ ผมจะมีเกม เขาเรียกว่าเกมอะไร ที่เล่นสมัยช่วงยุค 90 นะ GTA นะ <laughs> ชอบเกมนั้น มันดี มันออกแนวสายโหดดี ผมเลยชอบนะครับเนาะ เข้ามาแล้วก็ทักทายกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเนาะ เข้ามาแล้วทักทายกดไลค์กดแชร์ด้วย เข้ามาคอมเมนต์ทักทายกันนะครับ FC ทุกท่านเนาะ นะครับเนาะ ก็ผมก็ติดตามทุกท่านทุกคนที่นะฮะ ที่เล่นในช่องแดงด้วยนะครับเนาะ ก็ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาคอยติดตามนะฮะ ช่องแดงนี่ก็สร้างไม่นานนะครับ ก็แต่ว่าผมก็ดีใจ ดีใจก็มีคน มีพี่ๆ ทุกท่านเนี่ย มี FC ทุกท่าน มีพี่ๆ ทุกท่าน พี่สาวพี่ชายทุกท่านที่คอยสนับสนุนนะ เข้ามาติดตามในช่องแดงด้วย ขอบพระคุณมากๆ นะครับเนาะ ก็ไม่น่า ก็เพราะตอนนี้ผมผ่านขั้นตอนทุกอย่างแล้ว ผมก็เหลือแค่รอไอ้เอกสารจากของไอ้นี่เขาน่ะ อะไรนะ Google AdSense น่ะ เขาส่งมาให้นะครับเนาะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับเนาะ สวัสดีครับนะครับ พี่อะไร พี่นิพนธ์บอกว่า พี่สูงเท่าไหร่ ผมไม่สูงนะพี่ ความสูงผมอยู่ประมาณ 160 นะครับเนาะ FC จากมอนเตนิโกรครับ โอ้ คุณพี่ไปทำงานที่นู่นเหรอครับ หรือว่าไปอยู่ที่นู่นครับ จากมอนเตนิโกร มอนเตนิโกรนี่คือประเทศมอนเตใช่ไหมครับเนาะ นะ อุ้ย มอนเตนี่ โอ้ ประเทศ เคยได้ยินใช่ไหม ประเทศมอนเตเนาะ คุณพี่ป๋าบอลนะ Free Fire Free Fire Free Fire ไม่ได้เล่นครับ Free Fire ต้องเป็นลูกสาวผมเล่น <laughs> Free Fire เป็นลูกสาวผมเล่น แต่ส่วนมากผมไม่ค่อยได้เล่นเกมหรอก เพราะว่างานผมเยอะนะครับเนาะ
เล่น พ่อเล่น
นะ ผมจะเล่นแต่เกม GTA ออกแนวสายโหด แนวแบบ แบบสายแบบลุยโหดแบบ ครับ กินเลยน้องกายกินเลยนะครับ นะ ออกแนวนั้นนะครับเนาะ โอเคครับ ถ้าผมเล่น แต่ผมไม่เคยเล่นไง ไม่เคยเล่น เพราะว่า แต่ว่าคนเล่นจะเป็นลูกสาวนะครับเนาะ นะ แต่เห็นเขาบอกเขาเล่นมันนะ นะ คุณพี่ FC ป๋าบอลนะครับเนาะ นะ สวัสดีทักทายนะครับ ขอบพระคุณนะครับ คุณพี่สาธิบุตรนะครับ ขอบคุณสำหรับ
พี่อะไรนะเมื่อกี้ พี่ป๋าบอล
หัวใจนะ ใช่
ป๋าบอลไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกันลูกนะ <laughs> ลูกสาวถาม
ไหน
Roblox Roblox ก็ไม่เล่นครับ
เล่น
ลูกสาวเล่นนะ ลูกสาว <laughs> ลูกสาวเท่าเนี้ยนะครับ นอน กำลังจะเอาลูกนอน เพราะพรุ่งนี้ลูกก็เปิดเทอมแล้วนะครับเนาะ เพราะส่วนมากผมจะทำคลิปไง ผมจะทำคลิปแล้วก็งานหลักๆ ผมก็นะ ขายของนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาว่างนะครับ วันนี้มาลองไลฟ์ดู ถ้าไลฟ์สดแล้วมีคนดูในช่องแดงนะครับ ผมก็จะมีกำลังใจไลฟ์ แล้วก็มาพูดคุยกับ FC ทุกท่านตลอดนะครับเนาะ ปกติผมจะไลฟ์ที่ช่องฟ้านะครับเนาะ ชื่อลูกสาวพี่ชื่ออะไร ผมจะได้เชิญเล่น น้องเกดชื่ออะไร Roblox Free Fire Free Fire นะ ได้เล่น Free Fire ป่ะตอนเนี้ย
เล่น
ชื่ออะไรตัวละคร จำไม่ได้
ไม่รู้อะ เล่นแต่หมาป่าเดียวดาย
หมาป่าเดียวดาย <laughs> ลูกสาวบอกเล่นหมาป่าเดียวดาย <laughs> พี่สูงเท่าไหร่ ผมสูงประมาณ 160 ครับ 160 นะครับ ไม่สูงหรอกครับเนาะ <laughs> ประมาณ 160 ไม่สูงหรอกนะครับ มาตรฐานผู้ชายก็ต้อง 165 ใช่ไหม เออ แต่เราเป็นคนตัวเล็ก 160 นะครับเนาะ นะ จัดไปครับ ป่าบอลนะครับเนาะ สวัสดีนะครับ สวัสดี FC เก้าท่าน สวัสดีทุกท่านทุกคน สวัสดีเก้าท่านคนที่กำลังอยู่ในห้องรวมกันตอนนี้เนาะ นะ ใครที่เข้ามาแล้วก็พิมพ์ให้หน่อยนะ ทักทายหน่อยนะครับ ผมก็สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกท่าน สวัสดีท่านที่เข้าใหม่ด้วยนะครับเนาะ สวัสดีท่านเก่าท่านใหม่ ท่านที่กำลังรับชมและพูดคุยกันด้วยนะครับเนาะ เออ ในช่องแดงก็มีคนดูไลฟ์สดอยู่ ขอบคุณมากๆ นะครับเนาะ นะครับ คอนเทนต์ในการทำคลิปเนาะ ผมก็มีลงช่องแดงนี่ก็นะครับ มันเป็นเพียงคอนเทนต์นะทุกท่าน บางทีบางครั้งก็อย่าไปคิดมาก อย่าไปอะไรมากมายเนาะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งคลิปสั้นๆ หรือคลิปยาวเนาะทุกท่านเนาะ เออ เพราะทุกวันเนี้ยที่เราเล่นแอปต่างๆ ว่าจะเป็นทั้งแอปแดง แอปฟ้า แอปดำน่ะ เราเล่นเพื่อต้องการนะ อยากจะมีชื่อเสียงบนโลกออนไลน์นะครับ อยากจะมี เขาเรียกตรงๆ คือเราเล่นแอปแดง แอปฟ้า แอปพวกเนี้ย เราอยากมี เขาเรียกว่าอยากมีรายได้บนอากาศนะ เขาเรียกว่าอยากได้เงินบนอากาศ ได้ อยากมีอะไรเข้ามานะครับ
ได้ไหม
ครับผม
ขอเล่นเกมได้ไหม
เล่นไม่ได้ ของพ่อไม่มีเกม เครื่องนั้นน่ะ นะ
โหลดเกมป๊าเพิ่มอ่ะ
พี่อยู่ที่ไหนครับ ผมเป็นคนจังหวัดมุกดาหารครับ นะ ให้น้องกอดก่อน ให้น้องกอดก่อน ผมเป็นคนจังหวัดมุกดาหารนะครับเนาะ ก็เป็นคนมุกดาหารนะครับ ตามหลักตามถิ่นเลยก็เป็นคนภูไทนะ เออ เป็นคนภูไทพี่น้อง เป็นคนภูไท ก็ที่คลิปที่ผมลงเป็นการรีวิวภาษาน่ะ เป็นการรีวิวภาษา คือภาษาภูไทปะทะชัยภูมิน่ะนะ เป็นคลิปที่ผมลงนะ คือภาษาบ้านๆ ผมจะเป็นคนภูไทนะ เป็นคนภูไทพี่น้อง กับว่าภูไทนะ แต่ว่าบ้านแฟนผมจะ บ้านยายอั๋นนะเป็นคนชัยภูมิ ผมก็เลยเอาสองภาษาเนี้ยมาทำคอนเทนต์มาให้ท่านผู้ชมดู มันก็ตลกอีกแบบหนึ่งนะ <laughs> มันก็ตลกอีกแบบหนึ่งนะครับ นะครับ ครับผม ครับผม ขอบคุณคุณป๋าเบียร์นะครับ พี่นัท ผมไปแล้วนะครับ อ๋อ ครับผม ไปนอน ผมไปนอนแล้วนะครับ ฝันดีครับ คุณพี่สันติบุตรนะครับ ฝันดีนะครับเนาะ หนูบอกว่าพี่สูงเท่าไหร่ หนูบอกว่าพี่ พี่นี่ผมใช่ไหม ผมนะ ผมสูง 160 ถ้าถามผมนะ แต่ถ้าถามคน <laughs> ที่คอมเมนต์มาเนี่ย ถามนะฮะ ผมเป็นคนสูง 160 นะ ไม่สูงหรอกนะ 160 นี่คือไม่สูงนะฮะ ก็เป็นคนตัวเล็กนะ 160 นะ ลอง 160 ประมาณไหนนะ ก็ 160 เซนนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ 2 ทุ่ม 40 แล้วนะฮะ
นะ มันหลุดนะ
สวัสดีนะครับ นอน นอนลงแล้ว นอน กำลังว่าจะพาลูกนอน ก็เลยลองไลฟ์สดดู ใครอยากขึ้นไปขึ้นไป ตุ๊กแก เดี๋ยวตุ๊กแกนะลูก ตุ๊กแกลงมานะ ลงมาเร็ว
ตุ๊กแก
ตุ๊กแกนะ มา หนูสูง 120 อ๋อ หนูสูง 120 นะ สวัสดีทักทายน้องหนูนะคะ น้องหนูอายุเท่าไหร่เอ่ย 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 น้องหนูเป็นคนจังหวัดอะไรนะ สวัสดีทักทายที่ ยินดีที่รู้จักน้องหนูนะ น้องหนู น้องนิพาเนาะ นภาเนาะ นะคะ สวัสดีทักทายที่รู้จักนะคะ อ๋อ อายุ 7 ขวบ ทักทายนะคะ 7 ขวบเท่าลูกสาวพี่ เท่าลูกสาว เท่าลูกสาวเลย 7 ขวบนะ ลูกสาว เรียกยังไงเนี่ย เรียกน้าเหรอ เรียกลุงเหรอ <laughs> นะ ลูกสาวน้าก็ 7 ขวบเท่ากันเลยนะ ก็อยู่ ป.1 นะครับเนาะ <laughs> อย่าเอาเท้าเข้ามา <laughs> อย่าเอาเท้าเข้ามา อย่าดื้อนะ อย่าดื้อนะ พ่อตีพี่ <laughs> อยู่กับลูกชาย ลูกชายก็ดื้อๆ นี่ ครับผม ขอเล่นฟรีไฟร์ก่อน จัดไปครับ <laughs> เออ พ่อเจ็บ พ่อเจ็บ เดี๋ยวเกสดูอะไร ดูเกสอะไร ดูดิ เกสเล่นอะไร ดูดิ <laughs> ปล่อยลูกปล่อย เออ เกสเล่นอะไร เกสเล่นอะไร
ไม่รู้
<laughs> อ๋อ เจ็บ ดูเดี๋ยวเขา เดี๋ยวดูเดี๋ยวเขาเจ็บ <laughs> ปล่อย ปล่อยน้อง เดี๋ยวน้องหายใจไม่ออก เออ ปล่อยน้อง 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 เออ ปล่อยน้องเลย
ปล่อยน้อง
ปล่อยน้อง ผม 10 ปีครับ ครับผมเนาะ คุณบอล เออ น้องบอล 10 ปีเนาะ <laughs> บอล 10 ปี อย่าดื้อลูก อย่าดื้อ อย่าดื้อ น้องกายอย่าดื้อลูก น้องกายอย่าดื้อ นี่ลูกสาว ลูกสาวก็อยากได้อะไรนะ เบบี้ทรีก็เพิ่ง <laughs> น้องกายอย่าดื้อ น้องบอล 10 ปี โอเคนะ มีแต่รุ่นน้องๆ นะครับเนาะ ผมขอดูลูกสาวพี่เล่นฟรีไฟร์หน่อยครับ <laughs> ลูกสาวไม่เล่นฟรีไฟร์ อีกเครื่องนึงอยู่ไหนลูก
iPad แบบ
iPad อ๋อ หนูจะเล่น หนูเล่น
ขอโหลดได้ไหม
อ๋อ
ได้ไหม
หนูเล่น iPad เล่นไม่ได้ เล่นไม่ได้ เครื่องนี้พ่อไม่ได้ให้โหลด พ่อทำงานเครื่องเนี้ย
นะ ขอร้องเลย
อ๋อ นั่น ดูสิครับ ดูสิครับ ดื้อมากเลย
ไปเอาไอแพดก่อนนะ
ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องลูก ไม่ต้องหรอก มันดึกแล้ว เดี๋ยวแม่ว่า ไปนอนเลย 2 ทุ่มกว่าแล้ว เดี๋ยวเนี่ย พี่เขาทิ้งไอ้ชื่อไว้ให้อยู่ เดี๋ยวค่อยแอดชื่อพี่เขาไป เนี่ย พี่บอลเนี่ย พี่บอลนะเขามี user อยู่
ป่าบอลเหรอ
เนี่ย ให้เนี่ย เดี๋ยวน้องเขาแอดไปเนี่ย น้องแอดเบอร์ไปในไอดีเนี่ย เห็นป่ะ 9225 เนี่ย 9225130 610 เนี่ย
ใคร
เนี่ย ป่าบอลเนี่ย เนี่ย ป่าบอลเนี่ย เห็นไหม เนี่ย ยูเซอร์เขาน่ะนะ
เสื้อ
เออ ไม่ใช่เสื้อ
เขาจะสั่งเสื้อมาให้หนู
ไม่ใช่ เขาเล่นฟรีไฟร์
เหรอ พี่ป่าบอลฮะ
ใช่
คนไหน
เนี่ย คนชื่อไอ้นิพานะ
ใช่คนดังไหม
อายุ 7 ขวบเนี่ย น้องกาย อย่าดื้อ <laughs> ไม่ใช่ ไม่รู้ พ่อก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย แล้วก็คุณน้องนิพาเนี่ย พี่ชอบสีอะไร ชอบสีอะไร น้องเกดชอบสีอะไร
สีอะไร
สีอะไร ชอบสีอะไร
สีม่วง
สีม่วง อ๋อ สวัสดีนะครับ สวัสดีหกท่านหกคนด้วยนะครับ
ป่าบอล อะไร ดูช่องเขาเฉย
ไม่มีหรอก
ใช่ไหม ใช่คนนี้ไหม
ไม่มีหรอก ไม่ใช่หรอก
อยากได้เสื้อ ได้เก็บดูเกี่ยว
<laughs> โอ้ ถามว่าอายุเท่าไหร่ใช่ไหม ตอนนี้ก็อายุ 36 ปีนะ 36 ปีเนี่ยก็แก่แล้วนะ <laughs> นะครับ อายุ 36 ปีนะครับ นะ เออ หนูนิพานะครับ มานะก็เรียกน้าเนาะ เรียกน้าแล้วเรียกพี่ อ่ะ เรียกพี่แล้วกันเนาะ อายุ 36 ปีนะครับเนาะ ดูน้องทำอะไร
พี่ จู SPD อยากได้เสื้อประธาน ตั้งติเนี่ย จริงหรือเปล่าพ่อนะ ใช่คนนี้ไหมเนี่ย เนี่ย
รูปนี้มีมาแล้วกี่ปีครับ
ไม่ใช่
แล้วเขาบอกว่าป๋าบอลนะคือ
เนี่ย ใคร เขาชื่อ FC ป๋าบอลไง
FC ของป๋าบอล
เออ FC ป๋าบอลไง เขาชื่อน่ะ
ไม่รู้เรื่อง
ก็ถามเขาดิ เขาชื่ออะไร ถามเขาสิ FC ป๋าบอลชื่ออะไร
ดูต่อ
น้องครับ น้องครับ พี่มีเกมให้เล่น สนใจเล่นไหม อันนี้ใส่เสื้อพี่ก่อน พี่ให้ เดี๋ยวระหว่างใส่เสื้อพี่จะอธิบายเกมให้ฟังนะครับ คือกล่องนี้จะมีเลข 1 ถึง 500
ชื่อเพชร อ๋อ นี่เขาชื่อเพชร
คนไหน
เนี่ย คน FC ป๋าบอลน่ะ เขาชื่อเพชร ชื่อเพชร นั่น อ่านออกกันมือน้องดิ
จับอีกทีหนึ่ง พี่จับอีกทีหนึ่ง
ป๋าบอลลงเสื้อใหม่แล้ว
ไหน นี่เหรอ
ใช่ไหมอ่ะ ไม่ใช่
นี่เขาถามชื่ออะไร
น้องเกสค่ะ
ชื่อน้องเกส ชื่อน้องเกส <laughs> รู้จักไหมไอดีเนี่ย
ไอดี
ไอดีฟรีไฟร์น่ะ
รู้จัก
ไอดีอะไร
อะ คืออะไร
เอ้า ก็ถามไอดี
ไม่รู้จัก ไอดี ตัวละครเหรอ
เป็นชื่อไอดีนะ เนี่ยเขาเล่นฟรีไฟร์ เขาถามมาเนี่ย
หนูก็เล่น
หนูก็เล่น หนูไม่รู้จักชื่อ รู้จักไอดีมัน
อยากได้อันนี้อะ
อ่ะ โอเค เดี๋ยว บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันวันหน้านะครับเนาะ เดี๋ยวค่อยเจอกันวันหน้า วันนี้สวัสดีครับ